เอาเป็นว่าตอนนี้นะครับ เพื่อนๆพี่ๆเนี่ยนะครับ รับได้หรือเปล่า อ่าเขาเขาทักมาทีนึงเราเสียไปละห้าสิบบาท เขาทักมาทีนึงเราเสียไปแล้วสามร้อยบาท เอางี้ ล้างสมองก่อน เพื่อนถ้าเพื่อนๆพี่ๆรับได้ครับ ใน YouTube ครับ มีไลฟ์โค้ชคนอื่นมาสอนเรื่องยิงแอดเยอะเลยครับ ไปเชื่อพวกนั้นเลยนะครับ แต่ถ้าอยากโดนข้อความละบาทสองบาท ก็นี่ไงครับ ผมไงนะครับ อ่ะแล้วผมทำได้จริงไหมนะครับ นี่ครับ ให้ดูกลางไลฟ์เลยเนาะนะครับ นี่ครับสองบาทครับ ต้นทุนต่อการรับส่งโฆษณาแอปข้อความครับ เนาะ สั้นๆนะครับนะ ประมาณนี้นะครับ อ่ะแล้วมีคนทักผมมาทุกวันหรือเปล่าอ่ะผมก็โชว์ต่อนะครับ ทักผมมาจริงหรือเปล่าเนี่ยอันนี้คืออะไรเนี่ย เนี่ยบางอันผมก็ไม่ตอบนะครับ เพราะว่าผมขี้เกียจ ผมไม่ได้อยู่ในจุดที่ว่าต้องมาง้อลูกค้า แต่ทำไมลูกค้าเขาถึงเลือกผมล่ะครับ อืมนะครับ น่าจะมีคำตอบตรงตัวเนาะนะครับ อ่ะเกริ่นให้เพื่อนๆคราวนี้ก่อนนะครับ เพื่อนๆอาจจะได้ดูไลฟ์ต่อ หรือว่าหยุดพอแค่นี้นะครับนะ เนาะ อ่านะครับ ใครที่งบน้อยก็มาหาผมนะครับ มีงบยิงวันละร้อยสองร้อยเนี่ย ไม่อยากเจ็บตัวก็มาหาผมมาฟังไลฟ์นี้นะครับนะ อ่ะ เกิดเรื่องไปเยอะแล้วนะครับนะ ก่อนอื่นนะครับนะ มาที่ตัวจัดการโฆษณาครับ อ่านะครับ สำหรับเพื่อนๆที่นะครับ สร้างเพจแล้วนะครับ ยิงแอดไปสักพักแล้วนะครับ ก็อาจจะเจ็บตัวมาเยอะ อาจจะไปหลงเชื่อคำโปรยนะครับนะ ประมาณว่า เนี่ย อะไรนะ ยิงวันละห้าสิบบาท มีคนทักมาเยอะเลยนะครับ บางคนก็ว่าว่านะครับ ต้นทุนต่อผลลัพธ์ศูนย์บาทนี่ครับ รู้ไหมทำไมศูนย์บาท เพราะว่ามันไปดูตรงนี้ไง มันไปดูการมีส่วนร่วมไง มันเลยศูนย์บาทไง เนี่ยมันไปดูตรงเนี้ย เนี่ยนะครับ ต้องอ่านตรงนี้ดีๆนะครับ บางคนหลงเชื่อนะครับนะ เนี่ย ต่อการมีส่วนร่วมกับโพสต์เนี่ย อันเนี้ยมันก็สมควรจะศูนย์บาทแหละครับ แต่มาดูของผมนะครับ อันเนี้ยมันสมควรศูนย์บาทไหม ต้นทุนต่อการรับส่งข้อความเนี่ย เนี่ย อันนี้ผมไม่ได้ยอตัวเองนะ ในหมวดหมู่สุขภาพและความงาม ผมน่าจะเป็นคนเดียวครับ ในประเทศไทยที่ทำได้นะครับ ผมกล้าพูดอย่างนี้เลยนะครับ คนเดียวเท่านั้นนะครับ เพราะหมวดหมู่สุขภาพครับ และความงามเนี่ยแม่งไม่มีใครทำได้หรอกอ่ะแล้วถ้าผมไปเล่นหมวดหมู่อื่นจะไม่ข้อความละศูนย์บาทเลยเหรอ นะครับ นะเอาเป็นว่าผมลงไปเล่นหมวดหมู่ไหนหมวดหมู่นั้นก็ เตรียมนะครับ เตรียมระวังให้ดีนะครับ ผมแย่งตลาดคุณหมดแหละนะครับ แต่ขอเวลาแค่อาทิตย์เดียวพอนะครับ ต่อให้คุณเปิดเพจมาแล้วยี่สิบปีสามสิบปีผมขอเปิดเพจสามเดือนครับ นะ รับรองว่า หายนะครับแป๊บเดียวหายไปจากตลาดแน่นอนนะครับ อ่ะก่อนอื่นมาที่ตัวจัดการโฆษณาครับ แล้วมากดคำว่าสร้างนะครับ อ่ะสำหรับเพื่อนๆนะครับที่อ่ายิงข้อความอย่างเดียวอันนี้ก็ไม่ work นะครับนะ มันก็อยู่ที่คุณภาพของ คอนเทนต์ของเราด้วยนะครับนะไม่ใช่แบบว่าเอ้ย บางคนเนี่ยทำตามผมทุกอย่างเลยนะบางคนส่ง spy มาด้วยโอ้โห นะส่ง spy มาแอบทักข้อความผมเพื่ออะไรนะนี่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 นะ <laughs> ผมรู้สึกตลกโอ้ย จะมาสืบอะไรขนาดนั้น เนี่ย ทักแอบทักข้อความมานะครับ เอาเฟซอวตารมาแอบทักข้อความมามาจะดูไอ้ ผมนะครับว่าผมการตอบแชทยังไงการปิดการขายอะไรยังไงนะครับคอนเทนต์เป็นยังไงบางคนแม่งลอกอย่างคอนเทนต์นะครับ แต่โชคดีที่ผมใส่ลายน้ำไว้นะครับมันก็เลยคำนึงและคำนึงอีกว่ากูจะก๊อปปี้ดีหรือเปล่านะครับนะ อ่ะนะครับ มีคนคอยจะตลบหลังผมเยอะแยะมากมายนะครับแต่ว่าก็ทำไม่ได้สักทีนะครับ แฮ็กบ้างอะไรบ้างนะครับ อ่ะ ก็เจริญเจริญเด้อนะครับนะ อ่ะมาที่ตัวการมีส่วนร่วมครับ ถ้าสมมุติเรามีงบนะครับวันละสามร้อยนะครับ ยิงการมีส่วนร่วมเนี่ยสักประมาณสองร้อยนะครับแล้วก็มายิงแบบข้อความสักสักประมาณอ่า หนึ่งร้อยนะครับนะ ทีนี้นะครับนะเราได้บอกไปแล้วเนาะการกระจายงบนะครับนะ ทีนี้ก็มาดูที่คอนเทนต์เราด้วยนะครับนะ ไลน์นี้ก็อาจจะไม่มีอะไรมากนะครับนะ นี่ครับมาดูตรงนี้นะครับ โปรนะครับ สามบรรทัดแรกนะครับต้องเขียนแบบจับใจความนะครับนะให้ลูกค้าแบบ ซื้อทันทีนะครับนะจริงๆถ้าบริษัทเนี่ยจับจัดแคมเปญนะครับจัดโปรโมชั่นนะเราต้องรีบเร่งนะครับในการอ่า เขียนคอนเทนต์นะครับทำคอนเทนต์เนาะอ่ะอย่างเช่นนะครับ เทศกาลวันวาเลนไทน์อ่ะวันนี้วันที่สิบห้านะครับก็ยังไม่พ้นวันวันวันวาเลนไทน์เนาะนะครับ เพิ่ง จะอ่าอย่างเช่นทางบริษัทของเรานะครับ จัดแคมเปญวันวาเลนไทน์เราก็ใส่ไปตามนี้เลยครับนะพอหมดวันวาเลนไทน์ปุ๊บนะครับเราก็ ก็เปลี่ยนคอนเทนต์ไปเรื่อยครับ ก็เหมือนนะว่าวันนี้นะครับ เราเลี้ยงปลานะครับ แต่ว่าเรากินให้อาหารปลาแต่อาหารเม็ด ปลาก็อาจจะเบื่อใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องแบบ ให้อาหารสดบ้างนะครับ ให้แบบอาหารมื้อพิเศษของเขาบ้างนะครับ ก็เหมือนกันครับ เราต้องเปลี่ยนคอนเทนต์ไปเรื่อยๆครับ เปลี่ยนโปรโมชั่นไปเรื่อยๆครับ นะ สวัสดีครับตีสวัสดีครับพี่ริว <laughs> พี่ริวบอกมาสนใจเรื่องยิง ad แล้ว พี่ริวเคยยิง ad ไหมครับอ่า พี่ริวเคยยิง ad ไหมนะ <laughs> พี่ริวบอกพี่เคยยิงแล้ว พี่เจ็บตัวมากนะ พี่ไม่ไหวแล้วน้องนะ โดนข้อความละสามร้อย <laughs> พี่ริวนั่นเกินไปแล้วพี่ริว ถ้าข้อความละสามร้อยเป็นผมนี่ผมไม่ทำ droplist แล้วนะ <laughs> อ่ะ เนื่องจากนี่ครับ ดูตามนี้เลยก็ได้ เนื่องจากวันตรุษจีนนะครับ บริษัทจัดแคมเปญใหญ่แค่ลงทะเบียนก็รับสามร้อย Lift Point นี่ดูการเขียน Copywriting ของผมนี่ พิมพ์สนใจนะครับ อ่ะ ตรงนี้นะครับ เป็นคีย์ลัดเลยเนาะ มาดูที่คอนเทนต์ก่อนนะครับ พิมพ์สนใจไว้ได้เลยนะครับ หรือทัก inbox หาแอดมินได้เลยครับผมนะ อ่ะ แล้วถ้าแบบเป็นคำโปรยที่ดีเนาะ อันนี้ผมยกตัวอย่างนะนะครับ เป็น อ่า ทีเด็ดเลยเนาะนะครับนะ เป็นทีเด็ดเลยนะครับ แถมสินค้าทดลองมูลค่า เก้าร้อยเก้าสิบ ฟรีนะครับ และลูกค้าใหม่ได้รับส่วนลดไปเลย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หลังช้อปปิ้งสินค้านะครับ ถ้าเราอยากจะได้เปิดการมองเห็น รู้ไหมว่าต้องทำไง อ่ะ ผมมีเทคนิคมาบอกนะครับ ให้เขาพิมพ์สนใจเนี่ย อันนี้ผมว่ามันยังเชยนะครับ นะ มาดูตรงนี้นะครับ จับใจความคำพูดผมดีๆนะครับ อ่ะ เพื่อนๆก็เขียนไปว่า ถ้ากดแชร์โพสต์นี้ แชร์ลงกลุ่ม ห้ากลุ่ม ได้รับสินค้ามูลค่า เก้าร้อยเก้าสิบ ฟรีนะครับ ออกค่าจัดส่งเอง นี่ นะครับ เราได้ทั้งปฏิสัมพันธ์นะครับ คนก็มาแชร์ให้เรา เราก็เปิดการมองเห็นครับ โพสต์นี้มันก็เลยจะปังนะครับ อันนี้เป็นไฮไลท์เด็ดเลยนะ ประมาณว่าให้เขาอะได้มีส่วนร่วมกับคอนเทนต์เราบ้างนะครับนะ ค่า ad ของเราก็จะถูกนะครับ ยิ่งมีคนพิมพ์สนใจเยอะนะครับ ยิ่งมีคนไลค์เยอะ คนเม้นเยอะ คนแชร์เยอะนะครับ ad ของเราก็จะถูกนะครับ แล้วมันก็จะเปิดการมองเห็นนะครับ เพื่อนๆหลายๆคนแค่ไม่รู้เทคนิคนี้นะครับนะ เพราะว่าเขาไม่ได้มีใครบอกเนาะ ใครจะไปบอกล่ะนะครับ มันเป็นความลับทางธุรกิจ จำไว้นะครับว่ามนุษย์ทุกคนไม่อยากให้คนอื่นได้ดีกว่าตัวเองครับ นี่เป็นเรื่องปกติ แต่เผอิญว่าผมก็ไม่ใช่มนุษย์เนาะ นะครับ อ่ะนะครับนะก็ ประมาณว่ากดไลค์อ่ะเราให้ลูกค้าเลย สมมุติว่า อ่าเป็นพวกอ่าพวกสบู่พวกขายของปกติเนี่ยครับนะ สำหรับลูกค้าที่กดไลค์ คอมเมนต์ กดแชร์โพสต์นี้ ได้รับส่วนลดส่งฟรีจากทางร้านเลยค่ะเออ นะครับ นี่เราได้ปฏิสัมพันธ์นะครับเขากดแชร์ไป นะเพื่อนๆเขาเห็นไหมอ่ะเพื่อนๆเขาเห็นเขาก็มีโอกาสมาสั่งซื้อของเพจเราใช่ไหมครับอันนี้เป็นคีย์หลักเลยเนาะ นะครับเนี่ยมันอยู่ที่การเขียนแคปชั่นของเราเนี่ยครับอันนี้ตัวทีเด็ดเลยนะครับนะเขียนไม่ต้องเยอะ เอาเป็นว่าเขียนนะแล้วลูกค้าได้รับประโยชน์อะไรลูกค้าได้รับอ่าส่งฟรีนะครับลูกค้าได้รับสินค้ามูลค่าเก้าร้อยเก้าสิบไปใช้ฟรีนะครับ อันนี้เป็นประโยชน์ของลูกค้าแล้วนะครับนะ แต่แค่ไม่มีใครบอกคุณนะครับ ไม่มีเท่าที่ผมแบบไปเรียนรู้จากกลุ่มอื่นๆมาไม่มียังไม่มีนะครับนะผมก็เลยออกมาแบ่งปันเสียเองเลยนะครับนะแล้วออกมาแบ่งปันเนี่ยก็ทำได้จริงด้วยนะครับนะ เนี่ยดูคอนเทนต์ผมคร่าวๆอ่ะเป็นคุณคุณอยากไอ้นี่ไหมอยากทักผมมาไหมนะครับแจกแหลกแค่โหลดก็รับอั่งเปาสามร้อยคืออะไรวะแค่โหลดก็รับอั่งเปาสามร้อยแล้วเหรอ นะครับ เนี่ยคอนเทนต์นี้มันก็เลยปังนะครับ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับ ก็ยิงการมีส่วนร่วมนะครับแล้วก็ข้อความไปเนาะ แล้วก็ปล่อยไหลยาวๆเลยครับนะตามงบนะครับ ผมรับรองว่าแล้วก็ทำคอนเทนต์แบบเมื่อกี้นี้นะครับแต่ผมทำแบบเป็นรูปภาพเนาะนะครับ อ่ะคำเตือนนิดนึงนะครับนะ สำหรับอ่า อันนี้ผมหวังดีนะครับนะ สำหรับใครที่ทำคอนเทนต์เป็นแนวหาตัวแทนนะครับนะ Facebook นะครับจะจับคุณ เป็นแบบทั่วพวกธุรกิจเครือข่ายนะครับนะซึ่งเขาก็จะบล็อกคอนเทนต์ของคุณนะครับเพราะว่าคอนเทนต์ของคุณแนวหาตัวแทนครับ Facebook อ่ะ Facebook ไม่ชอบธุรกิจเครือข่ายนะครับเพราะว่าผมโดนไปแล้วครั้งหนึ่ง นี่แหละผมก็เอาโพสต์ของพี่ทิพย์นั่นแหละนะครับ โดนไปแล้วครั้งหนึ่งเข็ดเลยนะครับ อะไรนะเขาบอกว่าธุรกิจของคุณออกไปแนวเครือข่ายอะไรก็ไม่รู้แล้วผมก็โดนไปเลยนะครับครั้งหนึ่งนะครับ อ่าก็ฝากเตือนเพื่อนๆด้วยเนาะครับแชร์โพสต์นี้นะครับไปให้เพื่อนๆดูนะครับนะ ถ้าหวังดีกันนะครับนะ สวัสดีค่ะน้องตีสวัสดีครับพี่เปิ้ล <laughs> พี่เปิ้ลฝากกดแชร์ด้วยนะครับนะ <laughs> จะได้เป็นประโยชน์ต่อผู้อื่นนะครับ อ่ะแล้วผมก็ ขอเตือนนิดนึงนะครับสำหรับคนที่นะครับ โพสต์รายได้นะครับนะ อ่ะโพสต์รายได้ไม่ว่าจะเป็นอ่า รายได้จาก Droprich หรือว่ารายได้จากที่อื่นนะครับโพสต์รวบพวกแบบบัญชีการโอนการถอนเงินนะครับ ผมไปได้เรียนรู้มาว่าจากอ่ารุ่นพี่นักธุรกิจนะครับเขาบอกว่าเฮ้ย เองโพสต์อย่างเงี้ยระวังเองประสบความสำเร็จอะ สรรพากรจะเข้าเองนะเว้ย ทีเนี้ยภาษีบานเบอะเลยนะครับ อ่ะอันนี้ก็ฝากเตือนด้วยนะครับนะ ถ้าคุณสำเร็จเมื่อไหร่เออถ้าคุณแบบยังไม่ดังนะครับ อ่ะสรรพากรก็อาจจะยังไม่รู้จักคุณแต่ถ้าวันหนึ่งคุณดังเนี่ยโอ้โห นะมาทุกรูปแบบนะครับนะ คุณจะโดนเท่าไหร่อะเผลอโดนเป็นล้านนุ่นนะครับ เดี๋ยวนี้เขาก็เลี่ยงภาษีเลี่ยงอะไรกันอยู่เนาะนะครับนะ <laughs> แต่ก็ทำให้มันถูกต้องไปนะครับนะจดทะเบียนมันถูกต้องนะครับนะ จริงๆความสำเร็จเนี่ยมันไม่ได้จบที่แบบว่าคุณมีรายได้เท่าไหร่นะคุณจะต้องยุ่งยากกับจดบริษัทจดทะเบียนพาณิชย์ยุ่งยากกับภาษียุ่งยากกับลูกน้องนะครับ เจอลูกน้องดีก็ดีไปเจอลูกน้องขี้โกงก็นั่นแหละตามนั้นนะครับ อ่ะ ต้องฉลาดจนรู้ทันนะครับนะ เอาง่ายๆถ้าคุณไม่อยากโดนโกงคุณก็เป็นคนโกงแม่งเลยดิครับนะเออหยอกหยอกหยอกนะครับ <laughs> นะครับ หยอกหยอกนะครับ เอาเป็นว่าใครที่จะมาโกงผมอะผมรู้ไตหมดอะ เอ้าก็กูเคยเดินมาก่อนอะสายที่คุณทำอะนะครับ สายที่พวกคุณทำผมเดินมาก่อนนะครับนะผมจะบอกให้ อี เอ็ม เอส เอยอะไรเอยดูดข้อมูลเอยผมทำมาหมดแล้วนะครับนะ เพราะฉะนั้นผมก็เลยรู้ดีนะครับนะ แต่ผมไม่ทำนะครับ ผมเรียนรู้แค่ให้มันเป็นภูมิคุ้มกันที่ดีในตัวผมนะครับนะวันหนึ่งผมสำเร็จแบบยิ่งใหญ่ขึ้นมามันมีพวกยุมยุมยิ้มยิ้มอย่างนี้อยู่แล้วนะครับนะอยู่ที่ว่าเราจะฉลาด ทันเหลี่ยมคนหรือเปล่านะครับนะอ่ะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับไลฟ์วันนี้นะครับนะก็ออกมาเตือนสติเพื่อนๆสำหรับใครที่ โพสต์รายได้ก็โพสต์ไปนะครับแต่ถ้าวันหนึ่งดังเนี่ยระวังสรรพากรจะเรียกนะครับนะ วันหนึ่ง จะโดนอ่าเรียกไปตรวจภาษีนั่นนู่นนี่มันก็จะยุ่งยากตามมานะปัญหามันจะเยอะนะครับ บางทีเขาก็จับให้คุณเปิดบริษัทเลยนะครับนะจับจดทะเบียนนั่นนู่นนี่เสียภาษีนั่นนู่นนี่เนาะอ่ะฝากเตือนเพื่อนๆไว้ด้วยนะครับนะ สำหรับไลฟ์นี้นะก็ไม่มีอะไรเยอะนะครับก็ทำตามเนี้ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ได้ข้อความเนี่ยสองบาทแบบผมแน่นอน นะครับ เนี่ยไปดูเพจผมไปก๊อปรูปมาเลยนะครับไม่ต้องเกรงใจนะครับ เนี่ย เพจไหนวะ เนี่ยเพจนี้นะครับ ออกมาไลฟ์จริงๆอ่ะแล้วโชว์ผลลัพธ์จริงๆอ่ะคุณก็ยังไม่ดูไลฟ์ผมอีก นะครับ ผมนี่เลยงงงงงงมากนะครับ แต่แบบอะไรนะ วันนี้ส่งของร้อยบ้านแต่ว่าไลฟ์ก็ยังไม่เคยออกมาไลฟ์นะครับ โอ้โห นะครับ ผมละงึดหลายนะครับ เป็นตะงึดแท้นะครับนะ เนี่ยอันดับโฆษณาสูงกว่าค่าเฉลี่ยนะครับ แล้วทำไมมีคนแชร์เยอะจัง อ่ะช่างมันช่างเขานะครับ เนี่ยก็ก๊อปไปเลยนะครับ เนี่ย กดตรงนี้นะครับกดสามจุดออกผมชี้โพงให้กระลอกอีกนะครับ กดดาวน์โหลดไปนะครับ ไปก๊อปคอนเทนต์ผมไปยิง ad เลยนะครับ อ่ะผมให้ไปนะ แล้วก็กรุณาช่วยลบลายน้ำให้ผมด้วยนะครับนะ เป็นเปลี่ยนเป็นชื่อเพจของคุณนะเอายางลบหรือแอปตัดต่ออะไรของคุณนะลบไปด้วยนะครับ แล้วก็เขียน copywriting ตามนี้เลยนะครับก๊อปผมหมดเลยนะอ่ะให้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 ไม่ถือโทษโกรธกันนะครับสำหรับใครที่ดูไลฟ์นี้นะ คู่แข่งบอกว่ากูมาดูไลฟ์มึงย้อนหลังนะ เอาแล้วมึงชี้โพงให้กระลอกแล้วนะครับ <laughs> นะ ตามนี้เลยนะครับ คุณก็จะได้ผลลัพธ์แบบผมนะครับ Copy ทั้งคอนเทนต์ Copy ทั้งวัตถุประสงค์ เฮ้ย จะไม่ได้ข้อความนะ แต่ว่าคุณจะมีปัญหานะ ถ้าระบบหลังบ้านคุณไม่ดีนะ คุณเตรียมแชทบอท คุณทำแชทบอทเป็นหรือยังอะ เอาเป็นว่าถ้าลูกค้าทักมาวันละห้าสิบวันละร้อยข้อความไม่คุณไหวหรือเปล่า คุณบอกคุณอยากจะได้ลูกค้า แต่พอลูกค้าทักมาเยอะจริงคุณกลับไม่มีระบบหลังบ้านที่ดี อันนี้ผมก็ไม่เอา ลูกค้าบางคนก็เขาก็ไม่ชอบรอนะครับ จริตของบางคนก็ไม่เหมือนกันนะครับนะ เอาเอาเป็นว่ามาดูเนี่ยเพจเนี้ยนะครับ ค้นหาชื่อเพจตามนี้เลยนะครับ แล้วก็ก๊อปตัวอักษรนะครับ แล้วก็ก๊อปรูปนะครับ แล้วก็ไปโพสต์ในเพจคุณนะแล้วก็ช่วยกรุณาช่วยลบลายน้ำด้วยเนาะนะครับ เอาเป็นว่าก๊อปให้หมดเลยนะครับ ผมสอนทั้งวิธีคิดวิธีการนะครับ สอนหมดเลยนะครับ บางคนแม่งสอนแค่วิธีคิดไหนล่ะวิธีการนะครับแล้วใครพิมพ์สนใจเยอะจังเนี่ยนะครับ ไม่ตอบขี้เกียจนะครับ ตอบไม่ตอบเบื่อนะครับ คนทักมาเยอะมาเยอะก็เบื่อเหมือนกันนะ เอาเป็นว่าถ้าคุณมาอยู่ในจุดของผมอะคุณจะเบื่อเลยเว้ยเนี่ย ทักมาอะไรกันนักกันหนาก็ไม่รู้เนี่ยเนี่ยเนี่ยทำไมต้องทักเยอะด้วยอ่ะผมไม่เข้าใจเลย เออทำไมบางคนนี่ชอบทักเยอะนะเนี่ยเนี่ยดูดิอ่ะแล้วบางคนถามว่าเฮ้ยน้องตียิงวันละพันหรือเปล่าอ่ะมาดูยิงวันละพันหรือเปล่านะนี่นะครับยิงวันละพันนะพันลำเลยอะดินะเนี่ยยิงวันละสามสิบห้าบาทต่อวันนะครับวันละพันหรือเปล่านะอ่ะวันละพันเนาะนะครับนะวันละพันนะงบที่ใช้ไปสามร้อยสี่สิบห้านะครับได้มาแล้วร้อยกว่าข้อความครับตกข้อความละสองบาทนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับนะคุณได้ไปต่อแน่นอนถ้าคุณดูไลฟ์ผมนะเอาเป็นว่า สิ่งที่ผมจะเตือนคุณไว้ก็คือคุณไม่ต้องโพสต์พวกรายได้นะครับ นะอันนี้ผมเป็นคำเตือนของผมนะนะครับนะ ไม่ต้องโพสต์เรื่องพวกรายได้เพราะว่ามันจะมีเรื่องของภาษีแล้วก็กรมสรรพากรก็จะมาเรียกจับตัวคุณนะครับนะ อะไรต่างๆมากมายเนาะผมก็เตือนด้วยความหวังดีเพราะว่า รุ่นพี่นักธุรกิจเขาก็บอกผมมานะครับ นะครับนะ ก็เป็นความรู้ที่ดีนะครับนะสวัสดีค่ะน้องตีสวัสดีครับพี่ขออนุญาตทราบที่เล่นอายุนะครับนะ นี่ครับ ถ้าอยากรู้ว่าคอนเทนต์ของคุณดีไม่ดีมาดูตรงนี้ครับถ้าสูงกว่าค่าสูงกว่าค่าเฉลี่ยสามอันก็คือดีที่สุดแล้วนะครับนะพี่เล็กนะครับอ๋อพี่เล็กยิงแอดมานานหรือยังครับนะ ไลน์นี้ผมต่อให้ได้ยาวๆเนาะก็คุดพูดคุยกับเพื่อนๆปฏิสัมพันธ์นะครับ เพราะว่า ต่อให้วันเนี้ยผมตายไปเนี่ย แบบตายเลยนะนะครับแต่ว่าคลิปวิดีโอของผมก็ยังได้สร้างคุณค่าผู้อื่นทำให้ผู้อื่นมีชีวิตดีขึ้นทำให้ผู้อื่นได้ต้นทุนต่อผลลัพธ์ที่ถูกอ่ะ ก็คุ้มผมไหมล่ะนะครับ ใครแม่งจะให้ก๊อปทั้งคอนเทนต์ก๊อปทั้ง copywriting ก๊อปทั้งแคปชั่น แล้วก็ยังมาสอนคุณเรื่องยิง ad อีกนะ โอ้โห ผมว่า ทั่วโลกอะไม่มีแล้ว เพราะว่าจำไว้ว่ามนุษย์อะมันมีเรื่องผลประโยชน์มาเกี่ยวข้องนะครับนะ ไม่มีมนุษย์คนไหนอยากให้คนอื่นได้ดีกว่าตัวเองหรอกนะครับนะ มนุษย์เห็นแก่ตัวทั้งนั้นนะคุณไปดูได้เลยหน้าเฟซอะเพื่อนๆในเฟซของคุณนะ นะบอกว่าส่งของร้อยบ้านพันบ้านนะครับแต่หลังบ้านทักมายืมตังค์อันนี้ก็ไม่เอานะหยอกหยอกหยอกนะครับนะหยอกหยอกนะ ร้อยบ้าน บ้านไหนอะ ร้อยบ้านนะบ้านไหนอะอะไรนะแชทแตกนะสุดปังนะต้นทุนต่อผลลัพธ์ถูกเอ้ย ว่าสั้นนะครับนะ ของจริงอะออกมาไลฟ์ดิ ไหนอะนะครับ ไหนอะต้นทุนต่อผลลัพธ์ถูกอะไหนอะ ไหนอะหลักฐาน นะ ผมดูจากสภาพบางคนนะบอกว่าอะไรนะ ต้นทุนต่อผลลัพธ์ถูกแต่แม่งยังเปิด โอ บี เอส ยังไม่เป็นน่ะโอ้โหอันนี้หนัก ใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์ยังไม่เป็นน่ะดูไม่มีมือโปรอ่ะ ผมมองแว็บเดียวผมรู้เลยเออไอ้นี่แม่งกูไม่น่าไปเรียนกับแม่งเลยเสียเวลานะครับ เสียเวลาชีวิตนะ ของจริงแม่งนู่นทำ sales page เป็นทำทุกสิ่งทุกอย่างเป็นนู่นนั่นน่ะของจริงนะครับผมถึงจะนับถืออยู่นั่นน่ะ ก็มีบางคนที่ผมนับถือนะครับแต่บางคนผมก็มองว่าเฉยๆนะ ไก่กาก็ทำได้นะผมให้น้องผมเด็กอนุบาลนะมา มาไลฟ์สดนะยังทำได้เลยนะครับนะ แต่ใครจะเป็นเล่า โอ บี เอส อ่ะคุณเซตค่าเป็นไหมเนี่ยเนี่ยพวกเนี้ยขึ้นมาเยอะแยะเลยเนี่ย ทำเป็นไหมล่ะ นะครับ ตัดต่อวิดีโอตัดต่อรูปนะทำเป็นไหมล่ะนะครับมันจะมีกี่คนที่ทำได้ดีกว่าอ่ะ จะมีกี่คนทำได้นะครับบนโลกใบนี้นะ บางทีนี่อาจจะมีแค่ผมคนเดียวเท่านั้นนะที่ทำได้นะครับ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับนะ <laughs> หยอกหยอกหยอกนะก็มี มีคนทำได้นะครับนะแต่ว่าก็มีน้อย <laughs> หยอกหยอกหยอก <laughs> นะก็ประมาณนี้ครับเรียนรู้ให้ถูกคนนะครับ ผมว่าเพื่อนๆนะที่มาดูไลฟ์ผมนะครับ เพื่อนๆพี่ๆที่มาดูไลฟ์ผมเพื่อนๆพี่ๆน่าจะมองออกแล้วนะครับแต่เพื่อนๆพี่ๆแบบว่ายังสับสนอยู่ว่าเอ๊ะจะฟังไลฟ์โค้ชคนนั้นคนนี้หรือเปล่าเป็นไงบ้างล่ะครับไลฟ์โค้ชคนนั้นคนนู้นคนนี้นะครับโดนข้อความละสามร้อยเป็นไงบ้างล่ะครับท่านนะ ทักมาทีนึงเสียไปแล้วสามร้อยบาทนะครับเป็นไงบ้างล่ะนะครับ เนี่ยผมเขาทักมาผมทีนึงเนี่ยผมเสียไปแล้วสองบาท อ่ะมันจะประหยัดกว่าไหม เฮ้ย บ้านคุณเปิดบ่อน้ำมันเหรอ ฮะ เป็นมหาเศรษฐีเหรอ ที่โดนข้อความละสามร้อยก็รับได้อะนะครับ เออใครจะไปเวนั้นก็ไปนะผมไม่ไปด้วยหรอกนะครับ เอาข้อความละสองบาทนี่ผมยังว่าแพงนะครับ แล้วมันก็ไม่มีใครทำได้ด้วยบนโลกใบนี้นะครับในหมวดหมู่สุขภาพและความงามเนี่ย ตั้งแต่ผมเกิดมานะครับ ยังไม่เคยเจอใครทำได้แบบผมเลยนะครับนะ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับนะ